สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเริ่มขึ้นสไลด์เลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ โครงการ ตามพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อวาระการบริหารและวางระบบบริหารจัดการน้ำ และ สิ้นอนาคตประเทศ ในพรก.เขาใช้คำว่าสร้างอนาคต แต่ผมจะเรียกว่าพรก.สิ้นอนาคต เนื่องจากอย่างนี้ครับ มีการกู้เงิน 350,000 ล้าน โดยโครงการเนี่ยเขาจะมีการสร้างอ่างเก็บน้ำ จำนวนเงินถึง 50,000 ล้าน 50,000 ล้านนะครับโดยอ่างเก็บน้ำที่เขาอ้างถึงเนี่ยจะมีหลายลุ่มน้ำนะครับ ลุ่มน้ำแรกเลยก็คือลุ่มน้ำปิง เขาจะสร้างอ่างเก็บน้ำที่อ่างเก็บน้ำแม่แจ่ม ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลุ่มน้ำยม ที่เรียกว่าแก่งเสือเต้น ไม่ทราบว่าพี่น้องใครเคยยินเรื่องโครงการแก่งเสือเต้นบ้างครับ วันนี้นะครับผมคงจะมาพูดได้เฉพาะ โครงการแก่งเสือเต้นสำหรับโครงการอื่นเนี่ยเนื่องจากว่า ระยะเวลาผมเนี่ยคงจะมีไม่พอ อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับ สำหรับโครงการแก่งเสือเต้นเนี่ยนะครับ เมื่อช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไม่ทราบว่าจำรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งได้ไหมครับ บอกว่าต้องยังไงในชีวิตเขาเนี่ยจะต้องสร้าง อ่างเก็บน้ำหรือเรียกว่าเขื่อนแก่งเสือเต้นนี้ให้ได้ เขาเริ่มต้นจากยังไงไหมครับพี่น้อง โดยการพานักข่าวไป นะครับพานักข่าวลงไปในพื้นที่ แต่สมองเขาเนี่ยนะครับคิดอย่างดีเลยวางแผนไว้ ก็คือพาไปในช่วงที่ต้นสักเนี่ย มันผลัดใบก็คือทิ้งใบ ไปเนี่ยนะครับไปบรรยายให้นักข่าวฟัง อ้างว่าไงไหมครับ บอกว่าดูสิเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยนะครับคือบ้านของชาวบ้านเนี่ยเนื่องจากว่ากฎกติกาเนี่ยเขาเป็น มาระยะเวลานานแล้วก็คือว่าเดิมเนี่ยเขาตัดไม้จริง แต่ว่าพอมาปี 2534 เนี่ยออกกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยเนื่องจากว่าหลังจากที่สัมปทานป่าไม้เนี่ยสิ้นสุดลงนะครับเขาก็ดูแลอนุรักษ์ ป่าไม้อย่างเต็มที่ ปรากฏว่ารองนายกซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ อ้างว่าต้นไม้เนี่ยดูสิชาวบ้านเนี่ยนะครับตัดไม้มาทำดูเฟอร์นิเจอร์นะครับหรูหราไม้เนี่ยครับบ้านแต่ละต้นเนี่ย ไม้ขนาดใหญ่ เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยตัดไม้ทำลายป่าทำให้ป่าสักเสื่อมโทรมแล้ว อ้างอย่างนั้นครับ นักข่าวก็เชื่อ นะครับเนื่องจากพาไปบินดูก็คือเห็นต้นไม้เนี่ยเหมือนกับต้นไม้ยืนต้น ก็เหมือนกับไม่ทราบว่าพี่น้องทางใต้ มีอยู่ที่นี้ไหมครับ เป็นไงครับ ช่วงที่ต้นยางผลัดใบเป็นยังไง สภาพไม่ต่างกันเลยครับระหว่างทางเหนือเนี่ยนะครับต้นสักผลัดใบกับต้นยางผลัดใบไม่ได้แตกต่างกัน แต่พอเขาทำอย่างนี้นะครับ ก็หลงเชื่อ แต่ว่าชาวบ้านเองเนี่ยกฎกติกาเขาเนี่ยนะครับชัดเจนเลย นะครับ เขาไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ถางป่าทำไร่ นะครับ ไม่ขายบ้านเก่า นะครับไม่ขายเฟอร์นิเจอร์เก่าเนี่ยหรือให้นำออกนอกพื้นที่เด็ดขาด เด็ดขาดนะครับแล้วดูชีวิตเขาเนี่ยนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ในพื้นที่แค่ในหมู่บ้านนั้นนะครับที่ตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับบริเวณที่เขาจะก่อสร้างเนี่ยนะครับ ปรากฏวันนี้ครับชาวบ้านเองเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามี เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สั่งสมมาเป็นร้อยปี ภูมิปัญญาที่ว่านี้ก็คือเอาของป่า สามารถมาทำอะไรไหมครับ มาทำเป็นแป้งเหล้า สั่งสมกันมาบริเวณนั้นเองเนี่ยนะครับ ขนาดแค่ตำบลนั้นเอง มีโรงเหล้าเนี่ยครับถึง32โรงเหล้า รายได้เขายังไงไหมครับคิดถึงกันละกันว่าเฉพาะเสียภาษีอากรก็คืออากรสแตมป์เนี่ย ที่ซื้อมาติดเหล้าไว้เนี่ยนะครับได้เงินปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้าน แล้วคิดถึงวิถีชีวิตของเขาเนี่ยนะครับที่อยู่อย่างสุขสบายแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นะครับ จะเป็นยังไงก็คือไปทำลายวิถีชีวิตเขาจะย้ายเขาออกจากพื้นที่นั้น บริเวณนั้นเอง ด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้าน นะครับหลังจากที่ข้าวที่ใช้ในการต้มเหล้าแล้วเนี่ยมันก็เหลือ ถ้ามาทิ้งไว้เนี่ยนะครับ น้ำ ข้าวนะเขาเรียกน้ำโจ มันก็จะเน่าเหม็น วิธีแก้ปัญหาของเขายังไงไหมครับ คือเขาใช้น้ำโจที่ว่านั้นเนี่ย มาผสมอาหาร หมู แล้วก็ลำ ปรากฏว่าหมูที่เขาเลี้ยงเนี่ยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเร่ง นะครับสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ อย่างดีงั้นวิถีชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับ อยู่กับวิถีเศรษฐกิจพอเพียง อะไรเนื่องจากว่าป่านั้นเนี่ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเห็ดของป่าต่างๆเนี่ยสามารถเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาจะ เก็บมาในการดำรงชีพได้ งั้นชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ด้วยเหตุผลอย่างนี้นะครับมันก็มีเหตุผลอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับบริเวณตรงนั้นเอง เนื่องจากว่า เป็นบริเวณป่าสักทองผืนใหญ่ที่สุด ป่าสักทองนะครับเนื้อที่ถึง 40,000 ไร่ ประมาณ 40,000 ไร่ ใหญ่โตไหมครับ และเป็นผืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยป่าสักทองที่ว่านั้น แต่ทว่า เขื่อนเนี้ยนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำเนี่ย เดิมเนี่ยตามโครงการก็คือจะสร้างเหนือจาก ไปทางบนจาก แม่น้ำยมกับแม่น้ำงาวขึ้นไป ทางเหนือน้ำเนี่ยประมาณ7 กิโลเมตร เดิมนะครับ ที่เขาเรียกแก่งเสือเต้นต่อมาก็มาผันเปลี่ยนเป็นเขื่อนยมบนยมล่าง เนื่องจากนี้ครับ เหตุผลที่ไม่สมควรที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนแก่งเสือเต้นเลยนะครับเหตุผลประการที่หนึ่ง คือผลจากการศึกษาขององค์การอาหารและยา ที่เรียกว่า FAO เนี่ยนะครับ พูดถึงเหตุผลในการป้องกันน้ำพบว่าแก่งเสือเต้นเนี่ย สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เพียงร้อยละ8 ร้อยละ8นะครับเท่านั้น ต่อมาเนี่ยนะครับ ผลการศึกษาของสถาบัน TDRI บอกว่า ในเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ เมื่อปี 2540 บอกว่าการสร้างแก่งเสือเต้น ไม่คุ้มทุนทางสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมก็สังคมเขากินดีอยู่ดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ด้านเศรษฐกิจเองก็ตามรวมทั้ง ด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องเสียป่าสักทองไปเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ เพราะอย่าลืมว่า อ่างเก็บน้ำเนี่ยก็คือที่เก็บน้ำชั่วคราว แต่ในมุมกลับกัน ป่าก็คือ อ่างเป็นที่สถานที่เก็บน้ำอย่างถาวรครับ เก็บน้ำได้อย่างถาวรเลยนะครับ ประการที่3นะครับผลการศึกษาของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยที่เรียกว่าสกว.มีเหตุผลทางนิเวศที่สรุปได้ว่าหากก่อสร้างแก่งเสือเต้นจะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ ของอุทยานแห่งชาติ แม่ยมเป็นอย่างมาก แต่หากเก็บผืนป่าที่ถูกทำน้ำท่วมไว้จะมีมูลค่าต่อระบบนิเวศและชุมชนมากกว่าที่จะมีการสร้างเขื่อน นะครับเหตุผลประการที่3แล้วนะครับ เหตุผลประการที่4จากการศึกษาของจุฬา นะครับมีข้อสรุปว่าพื้นที่จะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น เป็นอุทยาน แห่งชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งเป็นแหล่งป่าสักทองธรรมชาติผืนเดียวที่เหลืออยู่ ป่าสักที่พบเนี่ยนะครับเป็นป่าประเทศที่หาได้ยากมากในปัจจุบันมีคุณค่า อย่างสูงทั้งการอนุรักษ์ความหลากหลายและมุมมองทางเศรษฐกิจ ประการที่5นะครับ ผลการศึกษาของมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ให้เหตุผลในการจัดการน้ำว่ายังมีทางออกอย่างอื่นและทางเลือกอื่นในการจัดการน้ำซึ่งมันมีสารพัดวิธีที่ไม่ต้องมีการสร้างเขื่อนครับ เหตุผลประการที่6นะครับ ผลการศึกษาของม.นเรศวรได้เสนอแผนการจัดการทั้งหมด 19 แผน นะครับซึ่งแก้ไขปัญหาได้ทั้งน้ำแล้งนะครับน้ำท่วมที่เป็นทั้งระบบลุ่มน้ำยมเลยไม่ใช่แก้เฉพาะทำที่อ่างเก็บน้ำที่แม่ยมอย่างเดียวที่เรียกว่าแก่งเสือเต้น นอกจากนี้นะครับผลการศึกษาของกรมทรัพยากรธรณี ว่าเดิมเนี่ยที่เขาจะตั้งบริเวณที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ เป็นรอยเลื่อนเปลือกโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ทราบพี่น้องทราบไหมครับไอ้รอยเลื่อนเปลือกโลกนี่คืออะไร คือบริเวณที่จะเกิดแผ่นดินไหวครับ บริเวณที่จะเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเหมาะสมไหมที่ไปสร้างอ่างเก็บน้ำให้บริเวณที่ แผ่นดินไหวที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไปให้รับน้ำหนักมากๆอย่างเช่นนั้น ควรไหมครับ นอกจากนี้เหตุผลประการที่8นะครับผลการศึกษาของโครงการพัฒนายุทธศาสตร์ทางเลือกการจัดการลุ่มน้ำ ยม นะครับเมื่อปี 50 บอกว่า เป็นการสร้างก่อสร้างลงทุนโดยโครงการสูงที่มูลค่าสูงมีผลกระทบด้านสังคมสิ่งแวดล้อมสูง ทั้งเห็นว่ามีการทางเลือกอย่างมากมาย เห็นไหมครับว่า มีข้อโต้แย้งอยู่ทั้งหมด8ประการ จะประคุณเอ๋ยแต่พออยากจะสร้าง รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม นะครับผลกระทบ ต่อสุขภาพยังไม่ผ่านเลย ออกเป็นแผนเรียบร้อยแล้ว คิดดูนะครับเฉพาะมูลค่าการก่อสร้างเนี่ยนะครับ เข้าไป 12,000 ล้าน ทราบไหมครับว่าหน่วยงานไหน พรรคการเมืองไหนคุมกระทรวงเกษตร มาเป็นมาเวลาช้านาน กระทรวงนั้นนะครับ คุมการก่อสร้าง ของกรมชลประทานที่เรียกว่าก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน แต่โครงการที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย 50,000 ล้านเนี่ย คิดดูความขัดแย้งมีในโครงการเนื่องจากเขาอ้างว่าไงไหมครับหนึ่งเพื่อการชลประทานชลประทานก็คือเก็บกักน้ำไว้ใช้ ให้แก่พี่น้องที่ใช้ในหน้าแล้ง แต่ขณะเดียวกันบอกว่าโครงการนี้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำด้วย ไงเป็นอย่างนั้น มันสวนทางกันอีกอันก็คือปล่อยน้ำมาเมื่อหน้าแล้งตอนขณะนี้คุณบอกว่าคุณก่อสร้างเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย เนี่ยนะครับก็คือโครงการถึง 12,000 ล้าน แต่คุณค่าป่าสักทอง มีถึง 8,000 กว่าล้าน ได้กลิ่นไหมครับ มันหายไปเนี่ยเท่าไหร่เฉพาะ สักทองที่จะหายไปจากการสร้างอ่างเก็บน้ำ นี้ พี่น้องคิดว่าควรจะดำเนินการก่อสร้างต่อไปหรือเปล่าครับ ควรไหมครับ ยังต้องทำไงกับ รัฐบาลนี้ครับ ครับ งั้นถือเป็นฉันทามติเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับเสียงพี่น้องประชาชนไม่เห็นควรด้วยว่าแผนการจัดการ 350,000 ล้านเนี่ยควรจะเดินหน้าต่อไปรวมทั้งโครงการอื่นๆอีกนะครับซึ่งถ้ามีเวลาวันหลังเนี่ยผมก็จะได้ไม่พูดให้ท่านฟังอีกว่าโครงการอื่นๆมันมีผลกระทบต่อทางสังคมทางเศรษฐกิจและก็ด้านสิ่งแวดล้อมยังไงครับวันนี้ก็คงขอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ